เจ้าหน้าที่ได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในซอยลาดพร้าว สาม แขวงจอมพล เขตจตุจักรกรุงเทพ หลังได้รับแจ้งจากสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง มีชายชาวจีนมาพักอาศัยมีพฤติกรรมมีพิรุธอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียว จากการตรวจค้นพบชายชาวจีน สาม คน คือนายฉางไห่หลงอายุ สามสิบแปด ปี และนายหลิวชุนเหยินอายุ ยี่สิบเก้า ปี นายอูชื่อเฉียงอายุ สามสิบสอง ปี พร้อมของกลาง อุปกรณ์โฟนฟาร์ม สี่ เครื่องนะคะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ สี่ เครื่อง โน้ตบุ๊ก สี่ เครื่อง โทรศัพท์มือถือ สี่สิบสอง เครื่อง และเราเตอร์ ห้า เครื่อง พ็อกเก็ต ไวไฟ หนึ่ง เครื่อง อุปกรณ์ส่วนควบคุมอื่นๆภายในคอมพิวเตอร์พบแบบฟอร์มการพูดคุยหลอกลวง ผู้อื่นแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาสเปน มีแชทสนทนาในแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ คุยกับผู้อื่นส่วนใหญ่เป็นคนต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้พบว่าจากการตรวจสอบเอกสารมีรายรับตั้งแต่เดือนตุลาหกเจ็ด ซึ่งเดือนแรก สอง ล้านหยวนหรือประมาณ สิบ ล้านบาท และลงเป็นรายรับทุกเดือนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะต้องสืบสวนขยายผลว่ามีผู้ร่วมขบวนการอื่นอีกหรือไม่